ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพลตำรวจตรีภานุมาศบุญยรักษ์พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธนิตไทยวชิรามาศพลตำรวจตรีเชิญณรงค์ริมพดีและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจความพร้อมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองบริการช่องตรวจทั้งระบบเพื่อดูสภาพปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในช่วงที่มีผู้โดยสารหนาแน่นมากๆพร้อมเรียกตม.สนามบินทั่วประเทศประชุมเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ พลตำรวจตรีภานุมาศเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ประกาศ 10 นโยบายเร่งด่วนซึ่งการส่งเสริมการท่องเที่ยวถือว่าเป็นนโยบายหนึ่งต่อยอดมาตั้งแต่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินที่มีนโยบายให้กับ 93 ประเทศและดินแดนทั่วโลกส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยมากขึ้นนับตั้งแต่ช่วงหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นต้นมาและคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากที่สุดในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยอาจจะสูงถึง 120,000 คนต่อวันเลยทีเดียวซึ่งนับตั้งแต่1 มกราคม พ.ศ. 2567 ถึงปัจจุบันมีคนต่างชาติเดินทางเข้ามาไทยมากถึง 28 ล้านคนโดยสัญชาติที่เดินทางเข้ามาไทยมากที่สุด 5 อันดับคือจีน 6.4 ล้านคน อินเดีย 2 ล้านคน เกาหลีใต้ 1.7 ล้านคน รัสเซีย 1.4 ล้านคน และญี่ปุ่น 1.1 ล้านคน ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง